ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่ทานะครับ คือเก่าแล้วพี่น้อง อยู่สวนป่าลุงจักนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นะครับ สิเป็นจั่งใด หน้าแล้งก็ก้ำกายมาแล้วนะครับ นี่มาเบิ่งต้นไม้แดงครับ นี่ไม้แดง จักแมงหยังกินเพิ่นบ่พี่น้องนะครับ หน้าแล้งก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ทำการตัดหญ้าคลุมต้นไม้นะครับ มีเศษใบไม้ใบไหลเฮาก็เอามาคลุมไว้พี่น้องนะครับ นี่ไม้ยางนานะครับ หม่องนี้นะครับ สวนป่าลุงจักนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านหนองลุมพุกนะครับ ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับ นี่ไม้ป่านะครับ เฮาก็ปลูกไว้ได้ปีกว่านะครับ บางต้นก็ 2 ปีพี่น้อง เริ่มปลูกครั้งแรกก็เดือนมิถุนาปี 62 ครับพี่น้อง นี่ส่วนมากนะครับก็สิเป็นไม้ยางนาแน่นะครับ ที่รอดมานะครับ พะยูงนะครับ พะยูง ประดู่นะครับ นี่ทนแล้งอีหลีนะครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังฟื้นก็มีนะครับ หลังจากตายแล้งไปพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ผ่านมาสองฝนแล้วครับ นี่เพิ่นก็บางต้นเพิ่นก็ใหญ่ นี่ต้นนี้เรียวเลยนะครับ หม่องนี้นะครับ ปลูกไว้ 2,000 กว่าต้นพี่น้อง เพิ่นก็สิรอดมาประมาณจัก 500 กว่าๆ นี่แหละครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง <laughs> แห้งแล้งอีหลีครับ นี่เฮาก็กวาดใบไม้นะครับ กวาดใบไม้มาใส่ไว้นะครับ มาห่มให้เพิ่น รอบๆ นะครับ ก็สิเป็นปลูกไม้ยูคาครับพี่น้อง ไม้ยูคา ไม้ยูคาดั้งเดิมนะครับ หลายตอแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงพี่น้องนี่ ไผ่กิมซุง ไผ่ตงลืมแล้งนะครับ ปลูกไว้เพิ่นก็ โอ้ จะแม่นอยากรอดพี่น้องเพิ่น อันที่เห็นสระอยู่เมื่อกี้ก็เป็นของเขาเจ้าพี่น้องนะครับ หม่องนี้เฮาก็ปลูกให้เทวดาเจ้าที่ดูแลเลยพี่น้อง ไม่มีระบบน้ำ ไม่ได้รดน้ำอะไรทั้งสิ้นเลยครับนี่ เพิ่นก็รอดมาได้พี่น้องนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับ พ้อกันยามเช้าครับมื้อนี้ ตะเว็นก็เริ่มสวยแล้วพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งอัปเดตนะครับ คืบหน้านะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตายก็ปลูกใหม่ครับ จักมื้อเนาะ มันก็สิเป็นของเฮาพี่น้องนี่ <laughs> ช่วงนี้ก็บางต้นนะครับ ไม้ประดู่เพิ่นก็ผลัดใบแล้วพี่น้อง เหลือแต่ลำต้นนะครับ นี่มาเบิ่งโซนนี้ครับ ไม้พะยูงพี่น้องพี่ ท่วมหัวลิบแล้วครับ ได้อยู่ฮ่มแล้วพี่น้อง ไม้พะยูงกำลังใหญ่เลยครับ ส่วนทางนี้ก็พุ้น โอ้ ยางนา <laughs> หงิกงอ ขาดน้ำครับพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ซีเรียสนะครับ เฮาก็ปลูกถิ่มๆไว้นะครับ ครับ ก็ถ่ายทอดมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่เบิ่งพะยูงต้นนี้พี่น้องนี่ ได้ 2 ปีแล้วครับพุ้น งามคัก กะถ่ายทอดมาให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมิตรสหายผู้ใดนะครับ ที่บ่มีระบบน้ำนะครับ อันนี้เฮาก็ปลูกถิ่มๆไว้ครับพี่น้อง เพิ่นรอดมาได้ส่ำนี้ก็สุขใจแล้วครับ <laughs> กะโอเคนะครับพี่น้อง ถ่ายทอดอัปเดตมาให้รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ